ก็มึงนึกดูขนาดนักโทษซึ่งต่างด้าวต่างแดน จีนเทาจีนเถิบรวยแค่ไหนกูไม่รู้แต่กูรู้ว่าน่าจะรวยน้อยกว่าทักษิณแซ่อวยมึงคิดดูก็แล้วกันขนาดนักโทษจีนที่คุยกันไม่รู้เรื่องมึงยังปล่อยให้มันซ้ำในเรือนจำได้มึงคิดว่านักโทษไทยที่คุยกันรู้เรื่องแล้วเสือกเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมึงคิดว่ามึงคิดว่าจะปล่อยไปขนาดไหนอะ มึงคิดว่ามันจะปล่อยไปขนาดไหนอะ หลักฐานชัดๆ จู่โจมจับกุม ปรากฏว่าโอ้โห คาหนังคาเขาเลยค่ะ คาหนังคาเขาคาขานางแบบเลยค่ะเสือกปล่อยนางแบบกลับด้วยนะเอามึงเอากับมันสิเอากับมันสิ เสือก อีนางแบบนั่นน่ะที่เข้าไปซ้ำในเรือนจำอีนั่นก็ผิดนะ อีนางแบบต่างด้าวต่างแดนไม่รู้จะมีนางแบบไทยหรือเปล่านางเอกไทยหรือเปล่าไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้นางแบบต่างด้าวต่างแดนต่างจีนต่างภาษาต่างอะไรก็ไม่รู้แหละ ปล่อยมันกลับประเทศไปค่ะมึงตอนนี้ปล่อยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้